เพชรเกล็ดแก้ว ภูมิใจนำเสนอ ตอนที่ 15 เรื่องอานุภาพพระคาถาเมตตาใหญ่ part ที่ 2 สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกทิพย์นิยายธรรม วันนี้มาตามกันต่อใน part ที่ 2 นะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมและรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
ครับปู่จ้อยเข้าใจแล้วครับ ทุกๆบทสวดที่ปู่เล่าให้จ้อยฟัง จ้อยจะพยายามระลึกเสมอว่าให้น้อมใจเข้าไปด้วย มีสติอยู่กับอักขระ ไม่ผิดจากที่ปู่บอกเลยครับ อานิสงส์เกิดทันใด ก็คือเกิดที่ใจที่สวดเลยครับ เห็นผลทันตา
ใช่แล้ว ที่เห็นผลทันตาอย่างแรกนะมันดีกับร่างกายสังขารนะ สารเคมีที่หลั่งออกมามันเป็นสารแห่งความสุข ไม่มีสารเคมีที่เป็นความเครียดเลยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ปลอดโรค เพราะเราหมั่นสร้างสารแห่งความสุขนี้อยู่เป็นประจำ อ้าวมาต่อกันดีกว่านะหลาน ถ้าจะให้กล่าวโดยรวมแล้ว หากแปลเป็นไทย ความหมายของบทเมตตาใหญ่ สรุปย่นย่อก็คือ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ประทานพระดำรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้เจริญเมตตาภาวนาเป็นประจำ หวังได้แน่นอนที่จะได้รับอานิสงส์11ประการของเมตตาเจโตวิมุตติ ที่ตนส่องเสพทำให้ชำนาญ แล้วทำให้เจริญขึ้นแล้ว ทำให้มากแล้ว สั่งสมด้วยวสี5ประการดีแล้ว ทำให้บังเกิดขึ้นด้วยดีแล้ว การแผ่เมตตาไปใน10ทิศ คือการแผ่เมตตาให้กับสัตว์12ประเภท ที่อยู่ในแต่ละทิศ10ทิศไปตามลำดับดังนี้ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ปาณชาติทั้งหลายทั้งปวง ภูตทั้งหลายทั้งปวง บุคคลทั้งหลายทั้งปวง ผู้มีอัตภาพทั้งหลายทั้งปวง ผู้มีเพศเป็นหญิงทั้งหลายทั้งปวง ผู้มีเพศเป็นชายทั้งหลายทั้งปวง พระอริยะทั้งหลายทั้งปวง ผู้ไม่ใช่พระอริยะทั้งหลายทั้งปวง เทวดาทั้งหลายทั้งปวง มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง สัตว์วินิบาตทั้งหลายทั้งปวง ที่อยู่ในทิศตะวันออก ตะวันตก เหนือ ใต้ ตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงใต้ ทิศเบื้องล่าง และทิศเบื้องบน จงอย่าได้มีเวรต่อกันและกัน จงอย่าเบียดเบียนกัน จงอย่ามีทุกข์ จงมีสุข รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ผู้เจริญเมตตาแผ่ความรักไปสู่สัตว์ทั้งปวงด้วยอาการ8นี้ คือด้วยการเว้นการบีบคั้น ไม่บีบคั้นสัตว์ทั้งปวงหนึ่ง ด้วยเว้นการฆ่า ไม่ฆ่าสัตว์ทั้งปวงหนึ่ง ด้วยเว้นการทำให้เดือดร้อน ไม่ทำสัตว์ทั้งปวงให้เดือดร้อนหนึ่ง ด้วยการเว้นความย่ำยี ไม่ย่ำยีสัตว์ทั้งปวงหนึ่ง ด้วยการเว้นการเบียดเบียน ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงหนึ่ง ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อย่าได้มีเวรหนึ่ง จงเป็นผู้มีสุข อย่ามีทุกข์หนึ่ง จงมีตนเป็นสุข อย่ามีตนเป็นทุกข์หนึ่ง เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าเมตตา จิตคิดถึงธรรมนั้นจึงชื่อว่าเจโต จิตหลุดพ้นจากพยาบาทและกิเลสที่กลุ่มรุมจิตทั้งปวง เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าวิมุตติ จิตมีเมตตาด้วยเป็นเจโตวิมุตติด้วย เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าเมตตาเจโตวิมุตติ เอวังก็มีเพียงชนี้แหละ
สาธุครับปู่ จ้อยฟังใจความที่ปู่แปลให้จ้อยฟัง ขนลุกเลยครับ อย่างที่ปู่บอก บทเมตตาใหญ่นี่ ใหญ่สมชื่อครับ แผ่ไปใน10ทิศ ในสัตว์12ประเภท ครอบจักรวาลเลยครับ เห็นทีจ้อยต้องหันมาสวดบ้างแล้วครับ
ดีมากหลาน และถ้าจะให้ถูกต้องยิ่งขึ้นไปอีก เวลาจ้อยสวดมนต์ตั้งแต่ที่ปู่เล่าให้จ้อยฟังทั้งหมด ก็ให้สวดเมตตาใหญ่นี้เอาไว้บทสุดท้ายนะหลาน เป็นการแผ่เมตตาไปในตัว อย่างเช่น ตั้งแต่เริ่มสวดนะ ตั้งนะโมเสร็จ ต่อด้วยไตรสรณคม ชุมนุมเทวดา ทำวัดเย็น ถวายพรพระ พาหุงมหากา ชินบัญชร ธรรมจักร แล้วก็บทเมตตาใหญ่ อาจจะเสริมด้วยการนั่งสมาธิให้จิตตั้งมั่น แล้วตามด้วยคาถาเงินล้านอย่างที่ปู่เคยบอกไป แล้วก็กรวดน้ำอีกครั้ง และส่งเทวดากลับ ก็เป็นอันเสร็จ แต่ถ้าจ้อยมีเวลาไม่มาก การจะสวดทุกบทนี้ สวดเฉพาะวันพระก็ได้นะหลาน วันธรรมดาก็ตามอัธยาศัย แต่ถ้าใครรู้สึกว่า ทุกข์มาก มีเจ้ากรรมนายเวรมาก ทำอะไรก็เกิดอุปสรรคไปหมด ก็ให้มันสวดทุกวัน ปู่เคยบอกแล้วนะ ว่าการที่พระคาถาจะได้ผล ต้องสวดด้วยมีสติ สติต้องจับอยู่ที่บทสวดมนต์ ไม่ใช่สวดไป ใจก็ไปคิดอย่างอื่น อันนี้สวดยังไง แรงกรรมก็ไม่ลดนะหลาน
แล้วบทนี้มันเห็นผลได้อย่างไรครับปู่ มันแตกต่างจากบทสวดอื่นๆอย่างไรครับ จ้อยมองไม่เห็นภาพครับ
บทเมตตาใหญ่นี้ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะจ้อย หากเราสวดเป็นประจำ กรรมที่ว่ามันหนักๆ มันจะเบาบางลงเร็วขึ้น ซึ่งตามปกติแล้ว วิบากกรรมที่เราต้องชดใช้อยู่ทุกวันนี้ มันจะค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆหมดไป กว่าจะหมดมันก็ต้องใช้เวลานาน ถ้าจะเปรียบกับการเดินทางโดยรถไฟ เหมือนเรานั่งรถไฟธรรมดา กับนั่งรถไฟด่วนสปรินเตอร์ไปเชียงใหม่ รถไฟขบวนไหนถึงเชียงใหม่เร็วกว่ากันละหลาน
ก็ต้องรถไฟด่วนสปรินเตอร์สิครับปู่ ถึงไวกว่า
ใช่แล้วจ่อย แล้วมันยังมีรถไฟด่วนพิเศษอีกนะ ถึงเร็วกว่ารถไฟด่วนสปรินเตอร์อีก แต่รถไฟด่วนพิเศษนี้จะต้องใช้วิธีที่เรียกว่าทำอานิสงส์หรือบุญให้ยิ่งๆ แล้วแผ่เมตตาให้พวกเขาทุกวัน วันละ2 รอบได้ยิ่งดี อันนี้กรรมหนักก็จะเบาบางลง อันนี้ปู่พูดถึงการแผ่เมตตาให้โดยทั่วไปนะ ซึ่งการที่จะให้ได้อานิสงส์มาก เวลาที่เราแผ่เมตตานี้ เราต้องตั้งจิตที่จะแผ่ออกไปอย่างที่ปู่บอกไปในตอนต้นว่า ให้เสมือนแม่หรือพ่อที่มีเมตตาต่อลูก คือการให้โดยไม่หวังผล เหมือนพ่อแม่ที่ให้กับลูก ไม่ว่าลูกจะดีหรือเลว พ่อแม่ก็พร้อมที่จะให้ลูก เราต้องตั้งจิตให้ได้แบบนี้ อานิสงส์การแผ่เมตตาก็จะสำลิดผลเลยนะหลาน และถ้าเรามีโอกาสที่จะได้ทำบุญ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ อันนี้รถไฟด่วนพิเศษก็จะยิ่งเห็นผลเร็วขึ้นไปอีก ยกตัวอย่างเช่น การที่เราได้ร่วมสร้างโบสถ์ วิหาร สร้างพระประธาน ทอดกฐิน ทำโรงทาน เป็นต้น อันนี้ถือเป็นบุญใหญ่ เวลาเราอุทิศแผ่เมตตา ก็จะยิ่งส่งผลเร็วเข้าไปอีกนะหลาน
โอ้โห ปู่ ทำแบบนี้ก็ได้ด้วยหรือครับเนี่ย แผ่เมตตาแบบนี้ก็ถึงเหมือนกัน หรือจะสวดเมตตาใหญ่ก็ถึงไวได้ผลไวเหมือนกันหรือครับ
ใช่แล้วหลาน หากเราขึ้นรถไฟด่วน หรือด่วนพิเศษ อันไหนก็ได้ ดีเหมือนกันหมด มันขึ้นอยู่ที่จิตเราล้วนๆเลยนะจ้อย ซึ่งการสวดเมตตาใหญ่นี้ ถ้าเปรียบเทียบอีกอย่างนะ พวกวิญญาณทั้งหลาย สรรพยานทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย หากจะเปรียบก็เหมือนคนยากจนอดอยาก แล้วอยู่ๆมีเศรษฐีมาตั้งโรงทานแจกอาหาร ซึ่งโรงทานนั้นไม่ได้ทำกับข้าวแบบขอไปที มีความใส่ใจในการให้ทาน ปราณีตในทาน เศรษฐีก็ทำกับข้าวเมนูที่เศรษฐีเขากินกันนั่นแหละ มาทำให้ชาวบ้านเขากิน คนที่ยากจนที่มากินโรงทานนี้ ก็ได้กินของอร่อยของดี จิตก็บังเกิดความพอใจ เขาก็อนุโมทนาสาธุกับเศรษฐีด้วย นี่แหละ รถไฟด่วนยังไงละจ้อย อุปสรรคก็จะเบาบาง กรรมที่เราได้กระทำไว้แล้ว เมื่อมันส่งผล แล้วเรารู้ตัวและรู้จักแก้ไข มันก็จะกลับร้ายกลายเป็นดียังไงละจ้อย การเจริญเมตตาใหญ่นี้มีแต่ข้อดีนะ ใครอยากเปิดทางให้ตัวเองมีโชคได้เร็วขึ้น ปราศจากอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง ก็ลองเอาไปทำอย่างที่ปู่บอก กรรมหนักกรรมเบาก็แล้วแต่ละคนนะ บางคนอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยในการสวดมนต์กว่าจะเห็นผล บางคนก็ใช้เวลาไม่นานก็เห็นผล อันนี้ขึ้นอยู่กับกรรมที่เราได้กระทำมานะ ว่าจะบรรเทาเบาบางลงได้เร็วไหม แต่ก็อย่าท้อนะ ค่อยๆทำไป นี่เป็นทางตรงทางลัด ให้จิตให้ใจเรามีกำลัง หมั่นสวดหมั่นสร้างความดี หมั่นทำสมาธิ วันข้างหน้าต้องเห็นผลแน่นอน ฟังอย่างนี้แล้ว จ้อยคิดจะเปลี่ยนใจมาสวดบทเมตตาใหญ่หรือยังละหลาน
จ้อยเริ่มจะเห็นข้อดีแล้วครับปู่ จ้อยว่าบทเมตตาใหญ่นี่ เป็นรถไฟด่วนที่น่าลองครับ ถึงไวถึงเร็วขึ้น ย่นย่อระยะทางของวิบากกรรม เพราะคนเราเกิดมานี้ ก็มีกรรมติดตัวมาด้วย จากชาติที่แล้ว ชาตินี้เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ยังต้องกระทำกรรมอีก กรรมไม่หนีไปไหน กรรมเก่าก็ต้องใช้ กรรมใหม่ก็ต้องทำ เพื่อความไม่ประมาท สวดไว้ไม่เสียหายครับ กันไว้ดีกว่าแก้
คิดได้แล้วปู่ก็เบาใจ ต้องขอบคุณเจ้ากรรมนายเวรเขานะจ้อย ที่กระตุ้นให้เราได้สร้างกรรมดี ละเว้นกรรมชั่ว อย่าไปโทษเขาเลย อย่าไปกลัวเขาเลย เราทำกับเขาไว้ ถึงเวลาเขามาทวงเอาในส่วนของเขา เราก็ต้องให้ เพราะเราทำกับเขาเอาไว้ยังไงล่ะหลาน สิ่งที่เราต้องเผชิญอยู่ เมื่อได้รับความทุกข์ ไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจ ก็เป็นผลที่เราได้กระทำเอาไว้ทั้งนั้น แต่ถ้ามีสติ เชื่อกฎแห่งกรรม ก็ยอมรับกฎแห่งกรรมนั้น หันหน้ามาทำความดี ละเว้นความชั่ว มันก็จบ หนี้เก่าที่เขามาตามก็ชดใช้เขาไป สวดมนต์แผ่เมตตารักษาศีล อุทิศให้กับเขาไป กรรมใหม่ก็เน้นทำแต่กรรมดีเข้าไว้ ก็เหมือนกับการหมั่นเติมน้ำจืดลงไปในโอ่งที่มีเกลืออยู่หนึ่งกำมือ ที่ปู่เคยบอกเอาไว้ จ้อยยังจำได้ไหม
จำได้สิครับปู่ ความชั่วก็เหมือนกับเกลือ ความดีก็เหมือนกับน้ำจืด เราจะเลือกเติมสิ่งใดลงไปในโอ่งล่ะ ถ้าเติมแต่เกลือ น้ำมันก็เค็ม กินไม่ได้ แต่ถ้าเติมน้ำจืดลงไปมากๆมากๆมากกว่าเกลือ น้ำก็กินได้ เกลือก็คือความชั่ว ไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่เราหมั่นสร้างความดี คือน้ำจืด เติมลงไปเรื่อยๆ บ่อยๆ น้ำมันก็กินได้ ไม่เค็มครับปู่
เก่งมากหลาน อ้าว วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ปู่เป็นกำลังใจให้จ้อยนะ และให้ทุกๆคนด้วย ที่หันกลับมาสวดมนต์กัน สวดให้ถูกวิธี อานิสงส์ของการสวดมนต์เกิดแน่นอน 1,000,000% <laughs> คราวหน้าปู่จะมาเล่าต่อในส่วนบทแผ่เมตตาใหญ่แบบพิสดารนะ อันนั้นแผ่ให้กับสัตว์ถึง 43 จำพวกเลยนะจอย นี่แหละ มหาเมตตาใหญ่ <laughs> ตอนนี้เราก็แยกย้ายกันได้แล้วหลาน ปู่ว่าจะไปเก็บผักในสวนมาทำกับข้าวเสียหน่อย
ว่าแล้วสองปู่หลานก็แยกย้ายกันไปทำธุระของตัวเอง เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม แม้สมาชิกของเราจะน้อย แต่แอดมินมีความยินดีและชื่นใจมากค่ะ ที่ธรรมะในช่องของเราเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ ขอความโชคดีความสำเร็จทั้งปวง จงมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีค่ะ